When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like
เราจะมาคาเฟ่ที่สิชลนี้นะคะ อันนี้เป็นคาเฟ่เปิดใหม่สวยมาก แล้วก็ที่นี่ นี่ค่ะ จะมีตอนนี้กำลังมีสร้างที่พักอยู่ข้างหน้าคาเฟ่นะคะ สวย แล้วก็ที่นี่ก็จะติดกับทะเลนะคะ มาดูเลค่ะ เทพาบีชสิชลนะคะ สวยจริงจ้าทุกคน เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันนะ ว่ามีอะไรบ้าง
ทุกคนคาเฟ่เปิดใหม่วิวหลักล้านเลยนะคะ พื้นที่กว้างมาก จุดถ่ายรูปเพียบเลยอะที่มาดูเลบีชสิชล นครศรีธรรมราชนะทุกคน
ดูนะคะที่นี่ สวยจริงๆค่ะ ติดทะเลด้วย ทะเลทางใต้นะคะ นี่ค่ะ ดูบริเวณรอบบริเวณ สวยจริงๆค่ะ โอ้ยใครมาที่นี่เนาะห้ามพลาดนะจ๊ะ บอกเลย สวย เกินคำบรรยาย ที่นี่คือสิชลนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช